เอาล่ะครับ ครั้งนี้เราอยู่ในเกม Danny World นั่นเองใน map Roblox นะฮะทุกคนใน map Roblox ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตัวที่มันเป็นตัวอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วแต่ผมจะว่าผีหลอกวิญญาณหลอน ซึ่งความสามารถนางเนี่ยก็จะเป็นการหายตัวนะส่วนค่า stat เนี่ยนางก็จะเน้นในการปั่นด้วย เน้นในการปั่นเนี่ยทุกคนก็ดูไอ้สีม่วงๆนะแล้วก็การหลบหลีกตั้ง5เลยนะทุกคน เหมือนนางจะเน้นการหลบหลีกอะแต่ความกว้างแค่สกัดแค่2เองนะทุกคนแล้วก็โอ้โหหนักกว่าเดิมก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่แค่1เอาตัวรอดไม่ได้ด้วยซ้ำอะตัวเนี้ยแต่ว่ามันเอาตัวรอดแค่ ไม่ใช่สิ แล้วก็ความแข็งแกร่งก็คือ stamina ทั้งหมด150หรือแค่3ดวงนั่นเอง3ดาว อันเนี้ยแล้วก็ต้องดูว่าเพื่อนเขาจะเริ่มไปได้ยัง เพื่อนเริ่มได้ยัง โอ้เริ่มแล้ว เนี่ยเน็ตแม่ง ping อะ เน็ต ping ก็เป็นไงทุกคน เย่ได้ห้องแล้วใครดีใครได้ค่ะ วันนี้ผมชอบอย่างอุ้ย ผมชอบอย่างหนึ่งคือ นาง ก็ดีไงแต่ว่า ขนาด เน็ตปิงเน็ตปิง เซตที่จะเอาไปก็จะเน้นวิ่งเร็ว เหมือนตี้จะมีแว่นขยาย นะเอาดี แต่ครั้งนี้อาจจะมันเป็นภาระเพื่อนกัน มาเถอะ เจอเครื่องละ ถ้าผมแนะนำเลยนะอีตัวนี้เป็นตัวปั่นอะถ้ามาปุ๊บเราแค่กดหายตัว เดี๋ยวผมโชว์นะว่า skill นางทำอะไรได้ ทำไมเพื่อนปั่นไวจังวะ เพื่อนบางคนมีไอรีโมทหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไวนะไวอยู่ แหลกมาก เอ้า เน็ตแหลกอ่ะมันตะเกียนะเน็ตแหลกมาก เน็ตแหลกแล้วก็โดนจ้วงหัวใจเกิด ไป เครื่องสุดท้ายแนะนำให้ไปรอหน้าลิฟต์นะทุกคน หรือถ้าใครเจอก็ลองรีบปั่นให้เจอนะ หรือเพื่อนกำลังปั่นก็ไปรอ นั่นไงมีคนแตกอะเห็นไหมทุกคนตะกี้นี้มันก็หายตัวนะแต่ว่าแบบ ยังไงอะเน็ตแกง เน็ตมันแกง เน็ตชอบแกงนะทุกคน เน็ตสมัยนี้ เนี่ยทุกคนเอา อ๋อมันมีค่าหลบหลีกแค่น้อยไง มีแค่นี้ เอ้าไม่เอากว่าเอ้า ผีแม่งหลายใจอะ งก เอ้าเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอหายตัวเลยหนึ่งทีเนี่ยหายตัวนางก็จะแบบเป็นอะไรอะ อย่างเงี้ย ไม่น่าไปเลยกู โอ้ อีหางเมน เข้ามาเข้ามา โอ้ยแต่ว่าตอนนี้จะขาด น่าเกลียดมากอะแต่ซื้อช็อกโกแลตสีดาไปก่อนแล้วกันอันหนึ่ง ดันนี่ เดี๋ยวผมมีอะไรโชว์ด้วยแป๊บนึงรอดันนี่ลงไปก่อน นี่เลย ด้านล่างมันคืออะไร ด้านล่างมันคืออะไร แน่นอนว่าจะเน้น ปั้นน้อง โอเคได้ที่ปั่นแล้ว ปั่นตรงนี้รู้สึกว่าอันตรายไหมก็อันตรายอะ แต่ไอ้ผีตัวเนี้ยมันรู้สึกว่าเหมือนไม่อันตรายสำหรับมันเพราะมันหายตัว หายตัวได้ไงทุกคน หายตัวได้ ไอ้ทุกคนได้ยินผมไหมเนี่ยน่าจะได้ยินนะเพราะว่าแบบ หลักข้ามุย เอผีเป็นตัวอะไรยังไม่รู้เลยอะมันเรียกว่าผีได้ไหมอะ เพื่อนไม่ปั่นไวเพื่อนบางคนน่าจะเอาไอ้ปันแจมาแน่เลย ที่ผมใส่กล้องอะเพราะว่าไม่มีอะไรหรอกนะทุกคนมันแบบแหลกๆอะ ให้ดูให้เดาเลยนะ นี่ฮะ กูว่าแหละ ว่าแต่ต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันมีอะไรนะหาถามเลย อีเพื่อนเวร โอ้ยตัวนี้สามารถหลบได้ไหมก็หลบได้นะ แค่แบบ กินช็อกโกแลตสีดาไปเลย อุ้ยช้าจังวะ หนึ่งสอง เออกูช้าจังวะ ออกไปเลย โอเทปดีกว่าทำไมไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนต้องเลือกเทปไม่ลดราคาดีกว่าเหรอ ก็จะกระเป๋าพยาบาลลดราคาตั้ง 10%เนี่ย โอ้ยไม่ได้เออ คือบางคนแม่งชอบโหวตแบบโหวตอะไรแปลกๆเลย แต่ถ้าตัวเนี้ยลด cooldown แบบโหด มันเชิงว่าโหดได้ไหมมันโกงอะเอาละ ผมจะเก็บน้ำหมึกอะเพราะผมจะเอาไป ใช้ชากระปอง เหมือนแวบๆนึงอะผมว่าผมเจอไอ้นั่นนะ กูว่าอะไร ไม่เห็นกูได้ไงวะอ๋อเรามีคว้าหลบหลีกนะ เพราะเรามีค่าอุ๊ยทุกคนเรามีค่าตั้งหลบหลีกตั้ง5นะ ไม่เห็นก็เป็นไปบ่ได้ถ้าเห็นก็เป็นไปไม่ได้ ความเดินช้าของเรามันช่างลำบากเหลือเกินไปละ กินเลย M150 กระทิงแดง มันมีใครกำลังปั่นอยู่ไหม มีนะกระดาษชิดขี้ ตรงนี้อีกหนึ่ง ปั่นเลยสิจ๊ะ ตอนนี้ค้างทุกคนเห็นไหม เป้าหมายของผมอะผมอยากรอดให้ถึงชั้น 10ก็พอแล้ว ถ้าเกินชั้น 10ก็ดีใจดีใจ แต่ตัวนี้ผมเล่นถึงแค่ชั้นแบบชั้น 9ชั้น 10เอง ชั้น 9เองเว้ยทุกคน เพราะว่ารู้ปะ เจอจีจี้แม่งลักขโมยกระเป๋าพยาบาล แล้วก็โดนไอ้สครับอะ จ้วง ทุกคนอาจจะสงสัยว่าสครับคือตัวอะไรแต่ มันก็คือแมวนั่นเอง แมวก็คือมันจะเป็นแมวแบบอะไรอะตวัดหางอะ เอ๊ะ ทำไมยังวะ นี่ใส่ทีนึงตัวแตก เหลือใครอ่ะ เดี๋ยวนะ มีตั้งห้าคนเองเหรอ มีห้าคนเองเหรอ มีตาแต้งเอาช็อกโกแลตสีดาแล้วกันอันหนึ่ง เดี๋ยวนะ ไอบราโปรตีนเนี่ยผมใช้ไม่เป็น มันมีประโยชน์อย่างไร แต่ช็อกโกแลตสีดาเนี่ยก็ เพิ่มอะไรอะเพิ่ม stamina ตั้ง 25 แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ตั้ง 10%แล้วก็ ถ้าผมรู้สึกว่าผมอยากได้กล่องช็อกโกแลต 5 ชิ้น คือมันว้าวนะกล่องช็อกโกแลต 5 ชิ้นอะแล้วก็ โคคาโคลา is button เออ มีใครได้ยินฉันไหม อุ้ยทุกคน ตอนนี้เจอไอ้กระจกว่ะ แต่อยากรู้ว่ากระจกมันอยู่ไหน โอเคเจอละ นี่เลิศ เลิศเลยใครแค่ ตดหน่อยปวดตดไม่หมดแล้วโอ้ปวดตดโอ้โอ้ปวดตด เฮ้ยนี่นี่นี่ระวังระวัง ระวัง โอ้ไม่นะ โอเคไม่เห็นกูได้ไง งงนะ โอ้ยมึง มึงอย่าไปทางเดียวกันกับอีกระจกนะ โอเค โอเค คือโอ้โหครึ่งหลอด ฉันกลัวว่าฉันจะอยู่คนเดียวที่นี่ มึงไม่ต้องกลัวหรอก มึงมีอีลูกโป่งเป็นเพื่อนอะ แนะนำนะ ถ้าเครื่องสุดท้ายอะเครื่องสุดท้ายอะต้องไปรอหน้ากับประตูเลย เพราะว่าถ้าเพื่อนอะจุดฆาตกรรมเราอะ คือน่ากลัวนะ ยากเลยอะ บอกเลยว่านั่นคือนรก แน่นอนว่าผมอยากได้กระจกเพราะอะไรรู้ป่ะผมอยากได้เครื่องประดับของนาง ใครกำลังปั่นอยู่บ้างกูอยากรู้ แต่ก็ช่างมันเถอะ เราไม่ได้ปั่นเราเฝ้าดูน้อง คนที่น่าจะปั่นน่าจะเป็นแว่นขยายคนเดียวเลยนะโอ้หลบหลบหลบ โอ้เช็ด นั่นไงกูว่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ ไม่นะ คุณจะทิ้งฉันไว้คนเดียวที่นี่ โอ้ my god ไม่หลุดหรอก นี่ไงกระจก เอ็มเลย เฮ้ยตกใจนะจริงๆ นี่หัวใจดิ ทำไมตะเกียบเนี้ยเน็ตค้างอ่ะผมเป็นอะไรไม่รู้อะทุกคน โอ้ my gosh กำลังสร้างห้องเราเปิดไม่ใช่ ไม่ตรงนี้ เดี๋ยวเจอเครื่องกับอีกกล่องเปรต คือ ลูกตาส่วนใหญ่ผมจะเจอกล่องเปรตโอ้ตดแตกยังไม่พร้อม skill ตดแตกของเรายังไม่พร้อมอุ้ยโดนด้วยเหรอ ถ้าถามจริงโดนด้วยหรือ ฮะ ทุกคนเห็นไหมทุกคนโดนด้วยเหรอวะ แมปมาแล้วมั้ง ช่วยไม่ได้ทุกคน hitbox แม่งยาว ยาวเหยียดโดยเฉพาะอีกกล่อง เช็ดไม่มีใครมาหรอก คิดมากไป อุ๊ยชั้นนี้มีห้าเครื่อง เลยปั่น ปั่นอุ้ยปั่นแบบต้อง โอ้ยตานี้สบาย ได้สีเหลืองอีกแล้วเออมีเฟียว น่ากลัวน่ากลัวเพราะอะไรรู้ปะ วิ่งไวอะนึกว่าอยาก speed ไอตัวนั้นอะทุกคนไอตัวลูกบอลอะ วิ่งอย่างไวตัวเตี้ยๆด้วยนะประเด็นเออเป็นเด็กตัวเตี้ยๆเออ เพื่อนมึงลากตัวอะไรมาเปล่า อันนี้เครื่องที่สี่ละมั้ง ถ้าเกิดว่าเครื่องอีกหนึ่งเสร็จก็แบบนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ห้า โอ้นี่ไงเครื่อง ที่ห้าอยู่อันด้านหลังเราอะเห็นไหมโอ้นี่ไง เน็ตแม่ เมื่อกี้นี้เน็ตแหลกอะขอโทษ เออใช่อุ้ยใครเห็นใครตด ใครเห็นฉันก็ตด ตะกี้เน็ตมันค้างอะ ไปเลย กินช็อกโกแลตสีดาทันไหม ทัน กินช็อกอะ มีเด็กลูกบอลเด็กเปรตด้วยเหรอ ยังไม่รู้เลย เน็ตแม่งชอบค้างเว้ยทุกคนเป็นอะไรไม่รู้ เน็ตกูก็ปกติ แว่นขยายมาโอ้ยเลิศ จะกินลูกมึงไม่ใช่เหรอ ของอุบาทมากเอ้ย นี่ดีนะ ไอเป๊ปซี่อะ เพิ่มความ ฟื้นฟู45เลยนะ แต่ไม่มีความเร็วเพิ่มนะมันมีแค่แบบอะไรอะมันมีหน้าตั้ง45ที่แม่งชอบติดอยู่กับไม่ใช่ เครื่องนะทุกคนไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนนะบางคนผมก็เห็นกลางแขนกลางขาบางคนก็แบบเห็นทะลุกำแพงได้ เน็ตปิง แล้วคนเรียกว่าอะไรเนี่ยทุกคนโรคปิงซินโดรมดีไหม เพื่อนจะไปปั่นเอาไม่ปั่นหรอ ปั่นไม่เถอะปั่น ปั่นเนาะ เห็นกูอีกเหรอ ทางอบางตาโอเค เนี่ยเจอเครื่องหนึ่งละ อ๋อลูกอมไม่เอา คือไม่มีลูกอมอ่ะอาจจะมีเชลโล่ก็ได้นะทุกคน ของไม่สะอาด เพราะเราตาย เพื่อนมันเครื่องเสร็จกันไวจังวะ ผมว่าไอ้ลูกบอลกับไอ้แว่นขยายมาด้วยกันแน่เลย เพราะเห็นตัวติดกันตลอดอะ เวลาผมเชิญเพื่อนมาผมก็ตัวติดกับมันนะเพราะผมเลยอะ จะให้มันเป็นตัวทอยตัวเทียนอะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงผมไม่ชัดอะก็ขออภัยด้วยนะทุกคนพอดีผมเป็นคนพูดเบาๆก็ต้องฝืนเนี่ย ยังไม่เสร็จนะเนี่ย อะใครตาย ไม่เอาไอ้แว่นขยะนะไอ้แว่นขยะเป็นตัวปั่นอุ๊ยเนี่ยเจออีกเครื่องนึงละ นี่ปั่นแบบ ปั่นเลยไม่เคยแคร์ ปั่นเลยไม่เคยแคร์กับสิ่งใดๆ ชอบ เลิศ กินบัฟวิ่งไวกัน นี่โอ้ยหายตัวหายโดนด้วย เดี๋ยวทุกคนโดนด้วยเหรอ เดี๋ยวต้องมีคนอยู่ละเออ มีคนอยู่ เหลือกี่คนวะ ก็สามโอ้สามคน คือโดนได้ไง ไม่ คือโดนได้ยังไงอะกูจะบ้าการฝึกซ้อม มึงไม่ให้กูลด cooldown ตั้ง5 วิเลยเหรอ โอ้ stamina โอ้ย โอ้ย คืออะไรอะระยะการโจมตีมันกว้างขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่แบบโจมตี ลูกอม ลูกอมขอได้ไหม เออ ขอบคุณมาก ลูกอมสีเหลืองเป็นอะไรที่ผมรู้สึกดีนะเฮ้ยเดี๋ยวใครเห็น ใครเห็นเรา ใครเห็นเรา อุ้ยกล่อง หายตัว ตัวนี้มันโคตรน่ากลัว รู้สึกว่าผมต้องปั่นเครื่องนั้นให้เสร็จอะทุกคน ไม่ได้อะไรหรอกนะ เพราะว่าผีมันชอบเดินผ่านตรงนี้โอ๊ย ให้สำรวจกันดีกว่าว่าตรงนั้นมีเครื่องหรือไม่ มีช็อกโกแลตสีดำ ไม่มีแล้วเพื่อน มีทางเดียวที่เราจะรู้ว่ามีเครื่องตรงนั้นหรือเปล่า ผีหลอกวิญญาณหลอนเธอเป็นแฝดเรา แค่เธอไม่มีน้ำน้ำนำออกมาจากปาก เพื่อนทำไม เดี๋ยวให้กู หายตัว ไปปั่นต่อจากเพื่อนดีกว่า เพื่อนปั่นใกล้จะเสร็จแล้วอะ เสียดายว่ะโอ้ยเพื่อนปั่นไป โอ้ยตรงนี้ เดี๋ยว ห้ามสิงนะ ช่วยไม่ได้เนาะ เราก็จะเนี่ยทุกคนเวลาสังเกตว่ามันมีผีในเครื่องหรือเปล่าทุกคนก็ดูนะ ดูไฟจากด้านบนว่ามันกระพริบเนี่ยกระพริบมันสีฟ้าๆไหม จะรอจนกว่ามึงจะออกนี่ออกแล้วเย่ เวลามันออกมันก็จะมีไฟฟ้าๆออก แป๊บนึง ไปไกลๆเลยนะ จะปั่น การปั่นอย่างสงบสุขนี่ก็ดีจริงๆ มันตัว เหมือนตานี้มีแค่ตัวปั่นอะ เหมือนตานี้มีตัวปั่นตั้งสามตัว ก็แว่นขยายเป็นตัวปั่น อีไฟฟ้าอะไรนะ อีโคมไฟอ่ะ มันก็เป็นตัวปั่นกับไอ้แว่นขยายก็เป็นตัวปั่น เราก็เป็นตัวปั่น โอ้โห แต่การเอาตัวรอดของเรานั้น มันสูงยังไงวะ สูงไหม สูงมาก อุ๊ย อีกเครื่องนึงเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เพื่อนหายไปไหนวะ ก็อยู่กันครบ ไม่ใช่ว่าเพื่อนไม่รอให้นะ โอ้ ทุกคน ผมอยากลองทดสอบว่าถ้าเกิดว่าเราหายตัวแล้วเราสามารถปั่นได้ไหม ไม่ปั่นได้หรอ อุ๊ย ปั่นได้ มีผีสิงเครื่องอยู่เลยอะ นี่ยิ้ม ยิ้มแบบหน้าด้านๆ แล้วใจ นี่ได้แล้ว ไม่เลิศเลย ไปเลยทุกคน โอ้ย แค่ไป ไปเลยแบบไม่แคร์สื่อใดๆ ไม่โดนวอย อุ้ย ไม่ขยะแล้ว ของชิ้นนี้ไม่น่าจะมานะ โอ้ย ต้องสลัดช็อกโกแลตอะ นี่ไง แซ่บ แซ่บหลาย ข้ามมันแล้วกัน 1-0 เลิศ ตามารีมรกตอยู่แล้วโพสต์กลยุทธ์ อุ๊ย ด่านนี้ผมแบบว่าผมรู้สึกว่าชอบนะ จำที่ที่เป็นที่ไปหมดได้ อู้ มีกระดาษเช็ดขี้อยู่ มาทางไหน มาทางไหนวะ มาทางไหนก็ได้ เอานี้ออกไป มีคนตายเหรอ อู้ เดี๋ยว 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 มีตานี้มีป๊อปปี้ด้วย แล้วเพื่อนตายแล้วเหรอ โอเค เหลือกันสองคน ตึ๊บ ว้าว ที่ผมอาจจะไม่กดข้ามเพราะอยากให้เพื่อนๆดูความลุ้นด้วย เหลือแค่สองคนก็จะรอดแล้ว นั่นแหละหยุด ฉันบอกให้เธอหยุด โอ้ my god ไม่นะ โอ้โห เพื่อนสู้ๆ คืออะไรอะ โธ่ โคตรเซ็งเลยอะ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์ผมบอกผมกันด้วยนะ คือส่วนตัวนะผมคิดว่าตัวเนี้ยก็เหมาะกับการปั่นแล้วก็การเอาตัวรอดอยู่นะ แต่มีปัญหาอย่างเดียวคือนางวิ่งช้าไง ความเร็วการเคลื่อนที่แค่ 1 อะ เออ คิดว่าจะรอดปะล่ะ เออ ไป งั้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย ห้ามุย